สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะสำหรับคู่นี้เป็นคู่ของ g/u ค่ะนะคะกับเช้าวันที่ สิบสี่ นะคะเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้เป็นวันครอบครัวนะคะอ่ะสำหรับสมาชิกที่เพจนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะในเทศกาลสงกรานต์นะคะแล้วก็ปีใหม่ไทยนะคะวันนี้เป็นวันครอบครัวหลายท่านก็อาจจะอยู่กับครอบครัว มีความสุขสนุกสนานในครอบครัวนะคะแล้วก็นะคะถ้ามีเวลาก็แวบมาทำกำไรนะคะอ่านะคะเพื่อให้เราได้มีความสุขในการหาเงินต่อด้วยเนาะโอเคนะคะสำหรับทุกท่านค่ะเมื่อวานนะคะสำหรับ g/u ต้องบอกว่ารวยกันทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะสำหรับ g/u ต้องบอกว่าได้กำไรนะคะครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองคือมา area ที่โค้ชแพมวางแผนไว้ให้เลยสำหรับใครที่ตามเพจแม่บ้านเทรด Forex นะคะยินดีด้วยนะคะอ่าสำหรับท่านที่ชอบคู่ g/u ซึ่งโค้ชแพมก็ส่งเข้าให้ประจำอยู่แล้วเนาะนะคะสำหรับสาวกเงินนี่แบบว่ารวยเวอร์วังนะจ๊ะเมื่อวานโอเค g/u วันนี้ว่ายังไงคะโค้ชนะคะวันนี้มีโอกาสขึ้นต่อจ้านะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า เอช สี่ ว่าอย่างไรอ่ะ เอช สี่ ก็ลงมาที่ area แนวรับแล้วดันราคาขึ้นไป เอช หนึ่ง ค่ะนะคะ เอช หนึ่ง นี่ต้องวางแผนเลยนะคะตรงนี้คือ area แนวรับด้วยนะทุกคนนะคะเมื่อวานนี่แหละ area แนวรับเมื่อวานแล้วขยับขึ้นไปอีกนิดหนึ่ง นะเมื่อวานโค้ชแพมวางแผนที่นี่ใช่ไหมหลายคนอ่าเพิ่งมาตามหรือไงก็กลับไปดูแล้วกันนะคะนี่คือแผนการเทรดเมื่อวานที่โค้ชแพมให้เลย นะคะผ่านตอนแรกก็คือได้กำไรณจุดนี้แล้วขึ้นไปเจอต้านแน่นอนมุดลงมานะแล้วลงมาปุ๊บนะคะก็ทะลุแนวรับนี้นะคะปรากฏว่ามาแนวรับที่สอง อันนี้คือฟ้าทุกไม้เลยใครจะถืออยู่ก็ฟ้านะคะใครจะออกออเดอร์สองชุดก็ฟ้านะคะสำหรับคู่ g/u ก็นะคะนี่คือแผนการเทรดเมื่อวานแต่วันนี้นะคะก็แพมก็ให้แผนการเทรดเป็นสองจุดแล้วค่ะนะคะกรณีจะขึ้นก็ไม่ควรจะลงมาเยอะขนาดนั้นนะคะ อ่าก็จะประมาณแถวนี้อ่าฮะ area แถวนี้ก็เผื่อนิดนึงเผื่อมาทำไส้นะคะอ่านะคะนี่คือแผนการเทรดของ g/u นะคะโอเค คู่นี้ดูไม่ยากค่ะมีโอกาสขึ้นนะคะแล้วก็มีการดันราคาขึ้นเรื่อยๆนะคะสำหรับ g/u แล้วก็เป็นไปตามทิศทางของเขานะคะการเทรดแนวรับแนวต้านนะคะแล้วก็การหาจุดเข้าทำกำไรนะคะอ่ะยินดีสำหรับทุกท่านที่มาตามเพจแม่บ้านเทรด Forex ค่ะนะคะได้เงินนะคะขวัญถุงนะคะในช่วงเทศกาลสงกรานต์ยังไงก็ขอให้ทุกท่านนะคะศึกษาความรู้นะคะในการเทรดการอ่านกราฟการอ่านแท่งเทียนและก็การหาจุดเข้าให้มากๆค่ะท่านจะได้มีกำไรในตลาด Forex ตลอดไปที่ท่านเทรด Forex นะคะเข้าเมื่อไหร่ก็ขอให้ได้กำไรเมื่อนั้นเข้ากี่วันก็ขอให้กำไรทุกวันนะคะสำหรับนะคะ วี ไอ พี ก็แพมก็มีคำแนะนำหน้างานนะคะสำหรับ วี ไอ พี แล้วก็ได้เรียนรู้ระบบการเทรดนะคะจุดเข้าทำกำไรนะคะ อ่านะสำหรับ g/u นะคะเดี๋ยวโค้ชแพมให้เท่านี้ค่ะนะคะคู่นี้ไม่ยากและมีโอกาสเป็นไปตามนี้นะคะคลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปฝากนะคะสมาชิกที่เพจแม่บ้านเทรด Forex รวมทั้งช่องทาง YouTube สองช่องทางนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ